กระบะครับ Ford Ranger ฮะ ราคาแค่ สองแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ มีชุดแต่งเขาแต่งแบบคล้ายๆ Wildtrak เลยนะฮะ นี่ นี่ครับ ล้อแม็กนะ พาชมรอบคันนะครับ นี่ สีสวยเลยนะครับ นี่ฮะ มีชุดแต่งมาด้วยนะครับ นี่ พาดูภายในครับ นี่ครับ ของเดิมเลยนะฮะ นี่นะ มีตัววัดรอบวัดบูทนะฮะ ของเทอร์โบนะ สามารถเราปรับบูทได้นะครับ ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อเครื่องยนต์ นี่ฮะ โดยรวมเบาะนะครับ สะอาดนะ นี่ครับ ด้านหลัง นะฮะ หลังคาสองแสนกว่าบาทกับสภาพนี้ ไม่เลวเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ Ford Ranger ครับ มีตัวชุดแต่งด้วยนะ